สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาขาย deck ใหม่ก็คือ deck ไม่ใหม่สิ เป็น deck เก่าที่เราอยากจะมาขายใหม่ดีกว่า ก็คือ deck Ongoing นั่นเองครับทำไมต้องเป็น deck นี้ เพราะว่า patch โอ ที เอ ล่าสุดเนี่ย ทาง Spectrum นะฮะได้รับการ buff มานะฮะให้ปี เจ็ด power นั่นเองครับ ก็คือแรงขึ้นมา หนึ่ง power นะ ไม่รู้จะช่วยได้มากแค่ไหนครับใน meta ตอนนี้นะ ก็ขอแนะนำ deck กันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกเป็น Ant-Man นะครับ เป็น drop หนึ่ง Ongoing ที่ดีมากนะฮะ เพราะว่าพื้นที่เต็มจะบวกสามทางต่อสู้เลยทีเดียว ต่อมากูสครับ กูสเป็น drop สองที่แก้ deck meta ได้หลาย deck อยู่นะฮะตอนนี้เพราะว่าการ์ดใหญ่ๆจะลงไม่ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชูรี่หรือเฮล่าเนี่ยจะเล่นเลนกูสไม่ได้เลยนั่นเอง ต่อมา Luke Cage ครับ เป็น tech card เอาไว้แก้การลดพลังนะ ไม่ว่าจะเป็น Man-Thing หรือ deck Hazmat ต่างๆไฮอีโวด้วยเช่นกัน Armor ฮะ เป็นการ์ด Ongoing ที่เอามาแก้ deck Destroy ได้ดีมากฮะ ตอนนี้ทุกคนกำลังเล่น Destroy Deadpool กันอยู่เลยนะ เอ็มโมเบียครับก็เอามาแก้ deck ลดค่าร่ายอย่างเซราหรือโลกิได้ดีเช่นกันนะฮะ deck นี้นะ มาเป็นลิซ่าครับลิซ่าเนี่ยเป็นสอง power เอ้ยไม่ใช่สอง energy ห้า power ฮะ ก็เป็น deck เป็นการ Ongoing ที่มีพลังสูงนั่นเอง Mister Fantastic ก็เป็นสาม energy ที่เอามาเติมเลนอื่นๆได้ดีนะ เพราะว่าจะบวกสอง power ด้วยให้เลนข้างๆด้วยนั่นเอง Cosmo ครับก็เป็น tech card ที่แก้ meta ได้หลายใบมากฮะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นชูริ Destroy หรือเฮราก็โดน Cosmo กัดได้ทุกคนฮะ Iron Lad Iron Lad นี่ก็เป็นการ์ดเปิดตัวนะ แต่จะก๊อปปี้ความสามารถของการ์ดบนสุดฮะ เพราะเราใส่แต่ Ongoing มาอยู่แล้ว จะมีแค่สเปกตรัมเท่านั้นที่เป็นเปิดตัวนะ ซึ่งได้สเปกตรัมก็ถือว่าแรงเช่นกันฮะ ต่อมา Iron Man ก็เป็น Ongoing นะฮะ ที่บวกพลังพื้นที่เป็น สอง เท่านั่นเอง ถ้าสเปกตรัมปั๊บก็จะมีสอง power อย่างน้อยก็เป็น สี่ power นะฮะ ต่อมาเป็น Blue Marvel นะ เป็น Ongoing ที่เอามาเพิ่มพลังให้การ์ดใบอื่นในเลนต่างๆนั่นเองฮะ ก็จะแรงมากเลยทีเดียว สเปกตรัมไปสุดท้ายปิดเกมฮะ buff Ongoing บวกสองนะ ยิ่งมีเยอะยิ่ง buff เยอะฮะ อ่ะ ก่อนจะไปดู gameplay กันฮะ ก็รบกวนทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลยครับ turn ที่หนึ่งครับ เปิดมาด้วยอุโมงค์ควอนตัมนะ ดีไหมเนี่ย เราอยากจะรีบเล่น Ant-Man หรือเปล่า เล่นไปเลยก็ได้นะ ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สเปกตรัมครับ โอเค Blue Marvel แรงมากฮะ turn หนึ่ง Blue Marvel ต่อมาเป็นบ้านป้าเมย์ เล่นเป็นอะไรดีเอ่ย วิสาไหม ลงไปก่อนเนาะ เขาเล่นเป็นลิซ่าเหมือนกันนะ แต่ที่อุโมงค์ควอนตัม เขาได้เป็น Professor X ครับ สวยฮะ เราถือว่าได้เลนฟรีๆมาแล้วนะ อืม เราน่าจะเล่นอาร์เมอร์ก่อนนะครับ อาร์เมอร์ที่บ้านป้าเมย์เลยก็ได้ไหม ไป กดจบ turn ไม่ติดนะฮะ ไปฮะ เขาไป deck อะไรเอ่ย Ongoing เหมือนกันเราหรือเปล่า เขามีเรซ่ารีโปเอ็กมีโมเบียส น่าจะเป็น deck เดียวกันฮะ แต่โคลาลิสนะฮะ ไอออนแหล่ไปเลยครับ แหล่ได้อะไรก็แรงฮะ ยกเว้นแอนแมนนะตอนนี้ น่าจะเบาสุด แหล่ได้เป็นกูสครับ เล่นตัวใหญ่ไม่ได้ฮะ เขาเป็นแอนแมนลูกเคสครับ ผมเล่นเป็นไอออนแมนไปเลยไหมอ๋อเล่นไม่ได้ฮะ ติดกูส เป็นไอออนแมนกลางแล้วกัน เขาจะเล่นทางขวาอย่างต่อเนื่องฮะ
ฉันคือ ไอออนแมน
เขาเป็นคอสโมดักนะฮะ แต่ไม่รู้ดักอะไรเรา เพราะเราเล่นสเปกตรัมไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราก็สเปกตรัม buff ไปเลยดีไหม ใช่ฮะ แรงที่สุดแล้วนะ เราไม่น่าแพ้เขานะ โอเคฮะ เกมแรก จี จี ครับ
ชัยชนะ
turn ที่หนึ่งเปิดพื้นที่แรกมาเป็น White Hot Room เล่นไปเลยเนาะ ถ้าเราได้ White Hot Room ไวก็ดีฮะ โรงแรมอินฟาโน เราอยากจะเล่นที่โรงแรมหรือเปล่า เราอยากจะตัดการ์ดเขาไหม เอาเป็นว่าลงลุง สาม เอ็ม แล้วกัน ไป ผัดกันตัดการ์ด ตัดเป็นลูกเคสเขาครับ เขาเล่นเป็นเจฟตัดไอออนแมนเรา ก็ค่อนข้างแย่ฮะ ไอออนแมนอาจจะเป็นการ์ด key สำคัญก็ได้ อ่ะ ต่อมาเป็นอัมเมอร์ฮะ สมที่ไวฮอตรูมต่อเนาะ เขาเป็นแองเจล่า แองเจล่าได้รับการ nerf ไปเนาะ ก็ค่อนข้างแย่ฮะ เล่นเป็นลูกเคสพร้อมลิซ่าไปเลยเนาะ แรงมากฮะ ลูกเคสลิซ่า แล้วเราชนะไวท์ฮอลลูมด้วยฮะ เขาเป็นลุงโมเบียสเหมือนกันนะ เด็กเขาก็มีสเปกตรัมมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นเพลงนี้เลย บูมไบโอกูสเราสเปกตรัมขวาได้ครับ เขาเป็นเซล่าฮะ แต่เซล่าที่มีโมเบียสอยู่ก็ไม่ติดหรือเปล่า Turn สุดท้าย เราคอสโมสเปกตรัมขวาเพียงเดียวพอเนาะ เอาแรงมากครับตานี้ โอเคครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
เปิดเกมนี้ turn ที่หนึ่งเปิดมาเป็นคลินฮะ ก็ไม่แย่มั้ง เราอาจจะลุกเคสคอสโม ไม่ก็ลุกเคสอาร์เมอร์ ถ้ามีแหลดก็จะเก็บไว้เล่นแหลดที่คลินได้ครับ คลินทา คลินทานี่ค่อนข้างแย่ฮะ ผมอาร์เมอร์ไปเลยแล้วกัน เผื่อ turn สามก็ต้องคอสโมนะ เป็นไปได้ turn หน้าอยากให้เป็นไอออนแหลดครับ เขาเป็นวูล์ฟเวอรีนนะเป็น deck Destroy นั่นเอง ขวาเป็นซินเนสเตอร์ลอนดอน โอ้ เสียดายนะเราเปิดทีหลัง มาแบบนี้ผมคอสโมดักไปเลยเนาะ เขาเรียกที่คลินไม่ได้ ถ้าโดนคอสโมดักที่ซินเนสเตอร์อีกก็แย่สำหรับเขาเหมือนกันนะ เป็น เอ็กซ์ ทเวนตี้ทรี กับคาเนจ เรามีคอสโมดักครับ คอสโมที่คลินทาฮะ อันนี้แย่สำหรับเราแหละ เล่นเป็นลิซาร์ด กับ ลุงโมเบียสไหม ลิซาร์ดขวาเขาจะออกคลินให้เราหรือเปล่า เขายอมแพ้ไปแล้วฮะ
ชัยชนะ
เกมนี้เปิดพื้นที่แรกมาเป็นโซโคเวียฮะ ทิ้งเป็นดาเคนเรารวมทิ้งลูกเคสครับ ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากฮะ ในเมื่อเขามีดาเคนเขาคงไม่เล่น deck ลดพลังนะ แต่มีผลครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น negative zone นะครับ <laughs> เพิ่งพูดไปหยกๆว่าลูกเคสโดนทิ้งไม่มีผล ปืนมาเป็น negative zone มีผลเต็มๆ ฐานทัพฮะ ก็ขอให้ฐานทัพ ลงไปที่ negative zone ขอบคุณครับ เขาเป็น The Collector ฮะ โอเคครับ ไม่ลง negative zone ขอบคุณครับ เป็นบู Marvel ผม armor กับลิซาร์ดซ้ายแล้วกัน armor กลางนะ เพราะว่าสเปกตรัมมาก็ยัง buff ขึ้นมาได้ครับ ถ้าสเปกตรัมมา ใช่ เขาเป็น deck อะไรเอ่ย มีดาร์เคน มีคอลเลคเตอร์ มีโมเบียส เป็น deck discard ที่ใส่คอลเลคเตอร์นั่นเอง เอามาเล่นกับอโพคาลิปแล้วก็สวอมใช่ไหม โอเคครับ สเปกตรัมมาเนี่ย เรา บู Marvel ไปเลยเนาะ ทางขวาเราอาจจะแพ้นะ สู้ไม่ไหวครับ แดกคูล่าเข้ามาแล้ว โอเค วัดกัน turn นี่แหละว่า เราจะแรงพอสู้เขาได้ไหมนะ มาดูกันครับ เกมไวฮะเกมนี้ เขาเป็นชาเวสขวา ตรงกลางทิ้งเป็นเฮลคาวฮะ เป็นเท่าไหร่เลย เฉือนชนะมาได้ครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาครับกับเกมนี้เปิด turn ที่หนึ่ง turn แรก พื้นที่แรกเป็นฐานปฏิบัติการอเวนเจอร์ ซึ่งไม่น่ามีผลกับ deck เราเท่าไหร่เนาะ deck เขาเป็น deck อะไรดีวะสโนการ์ด อาจจะเป็นคอเลคเตอร์โลกินะครับ ตามมาด้วยโมโจเวิลด์ เราเล่นกูสหรืออัมเมอร์ดี เล่นกูสดีกว่าเนาะ เป็นโมเบียสครับ เราเป็นกูส อันนี้ก็มิสเตอร์แฟนตาสติกนะ พื้นที่กลางตาม step เราอาจจะแพ้ที่โมโจเวิลด์ได้นะครับ เพราะว่าเราเล่นตัวใหญ่ไม่ได้อยู่แล้ว และตัวใหญ่ใน deck เราก็มีค่อนข้างเยอะ ตัวเล็กก็ไม่มาเลย แต่มาครับเป็นแอนท์แมนกับอัมเมอร์นะ เล่นได้นะครับเอาจริงๆมันจะเล่นแหลดก็ได้เทอนี้ แต่ผมเล่นแอนท์แมนอัมเมอร์ดีกว่าถ้างั้น เพื่อให้เราชนะที่โมโจเวิลด์ชัวร์ๆครับ เขาเป็นโลกิแล้วฮะ โอ้โหแล้วตอนนี้ลุงโมเบียสไม่มาฮะ แก้โลกิไม่ได้นะฮะ
พร้อมออกปฏิบัติการ
โอเคครับ เขาคงไม่สู้ที่โมโจเวิลด์แล้วครับ เราก็เล่นบู Marvel ไปนะ เพื่อบัฟตรงกลางเราน่าจะชนะชัวร์แหละ หรือเอาจริงเราเล่นไอออนแหละอาจจะดีกว่าก็ได้ฮะ อันนี้ดูล้วนๆเลย ว่าแหล่เราก๊อปได้อะไรนะ เพราะแหล่ power เยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาเปลี่ยนใจมาเล่นตรงกลางสู้เราเธอสุดท้ายก็เป็นเพย์ที่ไม่แย่ฮะ บู Marvel กลางนะ แต่เกมนี้เราปิดด้วยสเปกตรัมอยู่แล้วนะ แต่ power เราอาจจะสู้เขาไม่ไหวฮะ เพราะว่าเขาคือเด็กเราที่ลดค่าไทยอ่ะ เล่นแรงกว่าอยู่แล้วอ่ะ โอเคฮะสุดท้ายฮะ โอ้โห ถ้าเราเล่นแหลนเราแรงเลยเนี่ย เป็นไอออนแมน รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ฮะทุกคน เรามีสองเพย์ฮะ ก็คือแหลดโมเบียสหรือสเปกตรัมไป ถ้าสเปกตรัมเนี่ยเสมอซ้าย ถ้าเขาไม่เล่นเพิ่ม กลางชนะขาด ขวาแพ้ชัวร์ถ้าเขาเล่น แต่แหลดกับโมเบียสบวกเก้า บวกเก้าบวกสิบบวกสิบเอ็ด นำซ้ายฮะ แต่เขายอมแล้ว เขาสู้ไม่ไหวหรอ จี จี ครับ
ชัยชนะ